จากข่าวสุดช็อกเมื่อต้าเอสหรือสวีซีหยวน นักแสดงสาวชื่อดังจากไต้หวัน เจ้าของบทซานช่ายจากซีรีส์รักใสๆหัวใจสี่ดวง เสียชีวิตหลังติดเชื้อไข้หวัดใหญ่และเกิดภาวะปอดบวม ขณะเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งหากไปดูจะพบว่าขณะนี้ในประเทศญี่ปุ่นกำลังเกิดการระบาดของไข้หวัดใหญ่รุนแรงที่สุดในรอบ ยี่สิบหก ปี โดยพบผู้ป่วยสูงเป็นประวัติการณ์ตั้งแต่มีการเริ่มเก็บสถิติในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่ผ่านมา ข้อมูลจากสถาบันโรคติดเชื้อแห่งชาติญี่ปุ่นพบว่าตั้งแต่วันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผู้ติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ในญี่ปุ่น ราว เก้าล้านห้าแสนสองหมื่นสามพัน คน โดยผู้ติดเชื้อพุ่งสูงที่สุดในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนธันวาคม หกเจ็ด พบผู้ป่วยมากกว่า สามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบสอง ราย ในสถานพยาบาล ห้าพัน แห่ง เฉลี่ยมีผู้ป่วย หกสิบสี่ คนต่อสถานพยาบาล หนึ่ง แห่ง มากกว่าที่รัฐบาลแนะนำไว้ที่ สี่สิบสาม คน โดยในจังหวัดโออิตะพบผู้ป่วยเฉลี่ยถึง หนึ่งร้อยสี่ คนต่อ หนึ่ง สถานพยาบาลเลยทีเดียว ขณะที่บริษัทผู้ผลิตยารายใหญ่ เช่นซาวาอิฟาร์มาซูติคอน ได้ประกาศระงับการขายยาโอเซลทามิเวีย ยาต้านไวรัสสำหรับไข้หวัดใหญ่เป็นการชั่วคราว เนื่องจากความต้องการยาเพิ่มสูงจนขาดแคลน โดยยาดังกล่าว คิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของยาต้านไข้หวัดใหญ่ที่มีในประเทศญี่ปุ่น ทั้งนี้หน่วยงานสาธารณสุขได้เตือนให้ประชาชนสวมหน้ากากอนามัย และหมั่นล้างมืออยู่เสมอเพื่อป้องกันการติดเชื้อไข้หวัดใหญ่